วันนี้หวายจะมาลองตีลูกกอล์ฟแบบ4 flight ball นะครับหรือว่า 4 แบบ ลูกพุ่ง ลูกโด่ง ลูก draw ลูก fade นะครับเพื่อให้พี่ๆเอาไปปรับใช้เอานะครับว่าตัวเองเป็นแบบไหน หรือตัวเองอยากลองฝึก flight ball แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก เราจะฝึกลูกพุ่งก่อน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะตี flight ball ที่พุ่งขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวอยากให้ลองเช็คจุดนี้ อยากให้ลองเช็คการถ่ายน้ำหนักณจังหวะเข้า Impact ลูกกอล์ฟ ให้กระดูกสันหลังหรือให้แกนตัวมีลักษณะตั้งตรงมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับเพราะนักกอล์ฟที่ตีโด่งนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากหัวอยู่ด้านหลังลูกและแกนมันย้อนอยู่ด้านหลังอย่างนี้เยอะจนเกินไปนะครับ มันเลยทำให้องศาหน้าไม้เนี่ยมัน เพิ่มขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวลองให้ตั้งแกนกระดูกสันหลังนะครับ ให้ตรงกับลูกกอล์ฟไว้ลักษณะนี้นะครับ จะได้ก้านที่ lean ไปข้างหน้านะครับ flight ball จะต่ำขึ้นไหม ลูกต่อมาเลยพี่ๆที่ตีพุ่งจนเกินไปนะครับ หรือลูกกอล์ฟไม่ลอยนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าจังหวะตอนนี้เราถ่ายน้ำหนักเรื่องเดิมนี่แหละนะครับ หัวหรือแกนตัวมันมีลักษณะพุ่งโถมไปข้างหน้าอย่างเงี้ย เยอะจนเกินไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองให้แกนกระดูกสันหลังนะครับ ตั้งอยู่กอล์ฟเหมือนเดิม ลักษณะพอดีหรืออยู่ด้านหลังลูกเล็กน้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่ตีแล้วลูกกอล์ฟพุ่งจนเกินไปนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อยากตีลูก fade เลี้ยวออกขวานะครับหรือ draw เลี้ยวเข้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะมีเอาว่าเทคนิคง่ายๆไปลองฝึกกันดูแล้วกันนะครับ อย่างแรกเวลาหวายจะตี fade นะครับ เวลาหวายจะตี fade หวายจะไม่ลงไม้เข้ามา inside อย่างนี้มากจนเกินไป หวายจะพยายามให้มุมมันชันหน่อย ให้มันเกิดแนวเฉือนหน่อยฮะ แนวชันหน่อยนะครับ แนวชัน นะครับ ไม่ล้วงจากข้างในอย่างนี้มากนะครับ จะลองตี fade ดูนะครับ จะพยายามรักษามุมชันนะครับ หรือถ้าบางลูกอยากลองตี draw ก็ทำตรงกันข้ามกันหวายจะพยายามรักษาแนวที่มัน inside หรืออยู่ด้านข้างอย่างนี้ไว้นานมากกว่าปกติหน่อย นะครับ ไม่รีบขว้างออกไปหรือทุบออกไปนะครับ จะลองรักษาจังหวะด้านข้างนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมหน่อย นะครับ แล้วค่อยสวิง จะลองตี draw ดูนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่สามารถเอาไปทดลองซ้อมกันได้เองนะครับ ไม่ว่าจะลูกโด่งลูกพุ่ง ลูก draw ลูก fade นะครับ เอาไปทดลองฝึกกันดูฮะ